พบกับสาระดีๆที่ควรรู้จากฝรั่งเศสที่ ฟานเดลี่
สวัสดีค่ะ จากการที่นัดอยู่ฝรั่งเศสมาหลายปีก็สังเกตได้ว่าคนฝรั่งเศสเนี่ยชอบทำบ้านให้สวย ชอบแต่งบ้าน ปรับปรุงบ้าน แล้วก็มีคนจำนวนมากที่เขาทำเองนะ เนื่องจากว่าค่าจ้างในการจ้างคนน่ะสูงมาก ตัวนัดเองนะคะ พอมีบ้านเป็นของตัวเองเนี่ยก็พยายามที่จะทำบ้านให้สวย ว่าไงคะคนสวยของแม่ นัดเองก็พยายามที่จะทำบ้านให้สวย วันนี้ได้มีโอกาสมาแชร์ประสบการณ์ วิธีการลอกวอลเปเปอร์นะคะ ก็คือที่บ้านนัดเนี่ยลอกวอลเปเปอร์เก่าเอง ติดวอลเปเปอร์เอง แล้วก็มีเพื่อนคนไทยหลายคนเขาก็ถามว่าติดวอลเปเปอร์ยากไหม ลอกยากไหม อันดับแรกนะคะ การลอกวอลเปเปอร์เนี่ย จากว่าวอลเปเปอร์เป็นกระดาษนะคะ แล้วก็ทาด้วยกาวแล้วเอามาติดที่ผนัง ทาด้วยกาวแล้วมาติดที่ผนัง ดังนั้นวิธีการลอกออกก็การก็คือใช้ไอน้ำที่มีความร้อน อย่างในรูปนะคะ ก็จะมีอุปกรณ์ตัวหนึ่งที่ต่อเชื่อมกับปลั๊กไฟตรงปลายท่อนะคะ ตรงปลายถังนะคะ ในรูปนะคะจะเห็นเป็นสีฟ้าๆเนี่ย ก็จะเอามาทาบกับผนัง พอความร้อนถึงเนี่ย ก็จะสามารถลอกวอลเปเปอร์ออกได้ง่ายค่ะ ที่บ้านนั้นเองในช่วงช่วงแรกๆเนี่ยจะใช้วิธีการก็คือต้มน้ำร้อนแล้วก็ผสมเอาน้ำเย็นใส่เข้าไปนิดนึงให้น้ำอุ่นๆนะคะ แล้วก็ผ้าขนหนูชุบน้ำอุ่น แล้วก็ค่อยๆเช็ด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  พอกาวร้อนและโดนน้ำนะคะ ก็จะสามารถที่จะลอกออกง่าย ก็ค่อยๆลอกอย่างเงี้ยค่ะ ลอกไปเรื่อยๆ แล้วก็ขูดออกขูดออกนะคะ จนพื้นเรียบ พอเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราเตรียมพื้นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วเวลาที่จะติดวอลเปเปอร์ใหม่ จริงๆแล้วเขาก็มีกาวสำเร็จรูปขาย แต่ว่านัดเลือกที่จะผสมกาวเอง ดูในรูปนะคะ ก็จะเป็นกาวเม็ดๆ แล้วมาผสมน้ำ แล้วก็คนคนคน สัดส่วนเนี่ยให้เรากะเอง ถ้าเราใช้กระดาษหนา ก็ใส่น้ำน้อยหน่อยนะ แต่ถ้ากระดาษบางใส่น้ำเยอะขึ้นได้นะคะ ผสมเสร็จก็ใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาที รอนะคะ รอให้กาวเซ็ตตัว จากนั้นก่อนที่จะทากาวก็คือวัดไซส์กระดาษนะคะ จากบนสุดลงล่างสุดดูว่า ขนาดของความสูงของพื้นที่ที่เราต้องใช้เนี่ยเราต้องใช้เท่าไหร่แล้วเราก็ตัดกระดาษให้ได้ขนาดตามที่เราต้องการ จากนั้นก็ทาด้านหลังของกระดาษแล้วก็เอาไปติดนะคะไปเรียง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 วางอะค่ะทำแค่นี้ค่ะ แค่นี้ง่ายนิดเดียวค่ะแล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
แค่นี้
ไหนไหนง่ายนิดเดียวอะง่ายนิดเดียวบอกมามองสิง่ายนิดเดียวค่ะ
นั่นก็ค่ะ ใครที่ชอบ
รบกวนกดไลค์
รบกวนกดไลค์
กดแชร์
กดแชร์
กด ซับสไครบ์ ให้มามองด้วยนะคะ
กดแชร์ให้มาม่าด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ยกมือไหว้ด้วยลูกสวัสดีค่ะ